อันนี้กำลังเข้าไปหาผู้โชคดีนะครับที่แรนดอมมา แล้วก็จะมอบรางวัลให้กับผมนะครับตื่นเต้นทั้งคู่แน่นอนเดี๋ยวไปดู มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมายืนรอมอบเลยรางวัลสุดยอดศิลปินชายนี่รอนานยังครับ
นานเหมือนกัน
2 ชั่วโมง
ประมาณนั้นค่ะเออพูดจริง
รอดีกว่า
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันลาลา
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจที่แบบได้มามอบรางวัลให้บี้ จากมือเราให้กับบี้แบบ สุดๆแล้วอะค่ะ มันเป็นโอกาสที่แบบว่าจะได้เอามามอบให้กับมือบี้จริงๆสักทีเลยค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ทาง Gmember แบบทำ เปิดโอกาสแบบนี้ขึ้นมาให้กับแฟนคลับได้สามารถ มาใกล้ชิดบี้แบบว่าเราโหวตให้เขาแล้วแบบ มีโอกาสที่แบบว่าได้มาใกล้ชิดเขาแบบเป็นคนมอบรางวัลให้กับเขาจากมือเราไปสู่มือบี้อย่างเงี้ยค่ะ มันแบบว่าเป็นความรู้สึกที่แบบสุดๆแล้วอะค่ะสำหรับแฟนคลับค่ะ
จะพูดว่าที่นี่เป็นที่แรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่นี่จากมือถึงมือให้แฟนคลับที่ได้โหวตนะครับโหวตให้เราได้รางวัลนี้เนี่ยแล้วก็สมมติเราได้ปุ๊บเราก็จะหยิบแฟนคลับคนนั้น มามอบรางวัลนี้ให้เราจากมือถึงมือซึ่งผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆนะครับมันอบอุ่นครับมันอบอุ่นเพราะว่า มันคือรางวัลที่ได้จากกำลังใจของเราจริงๆจะเป็นรางวัลที่ได้จากคนที่โหวตให้เราอย่างแท้จริงและคนที่มือยื่นให้เราเนี่ยคือคนที่รักเราและอยากให้เราได้รางวัลอย่างจริงๆฉะนั้นเนี่ยรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลที่มีคุณค่าส่วนใครที่โหวตเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้มามอบรางวัลนี้กับมือบี้เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะครับเรายังเจอกันอีกเยอะเราเจอกันตามคอนเสิร์ตตามงานตาม meeting หรือตามข้างทางห้างสรรพสินค้าเลยมีโอกาสได้เจอกันอีกเยอะนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนเลยนะครับที่โหวตให้ผมขอบคุณมากๆครับ
นั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อน